สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้มีถ่ายงานกับอาร์มโอฮาน่านะ มาถ่ายงานกันที่บ้านนะทุกคน แล้วคุณเขาก็เอารถไปล้างด้วย แล้ววันนี้นะทุกคน มีสาวโทรมาทวงตังค์คุณเขาด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าใคร
เออ โอนส่งยอดมาใช่ไหมครับ มามีดอกด้วยครับ ได้ครับได้ครับส่งข้อความมา
โอ้พี่ มันนั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่งเศร้าเลยพี่กี้ผู้หญิงโทรมา
เอาแล้วจะเช่าทำไมอะผู้หญิงโทรมา
ชื่อภาษาอังกฤษด้วยสองพยางค์อะ
โอ้ต่างประเทศเลยเหรอพี่
น้องไฟแนนซ์ น้องไฟแนนซ์โทรมาทวงตังค์ไอ้เหี้ย เกิดมากูเพิ่งเคยโดนทวงตังค์ไอ้หิน กูต้องผ่อนรถไง
โห
ไอ้เอส ซี โอ อันเนี้ยเดือนนึงอะ มึงดู เท่าไหร่วะเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เจ็ดสิบห้าบาท กำหนดชำระทุกวันที่ห้าของทุกเดือนกูเลยมาสิบหกวันเนี่ยโทรตามกูแล้ว
วัน
กูก็คิดว่าทีแม่กูอะเงินเดือนเนี่ยกูจ่ายเลทได้ไงผ่านมาสิบหกวันอะ โทรมาทวงตังค์กูบอกยอดจะไม่เข้าไอ้อิน แม่งบอกคิดดอกด้วยกูก็บอกว่าเดี๋ยวกูค่อยจ่ายได้ไหมน้องไฟแนนซ์บอกกูว่าค่อยจ่ายก็ได้แต่ดอกมันนับทุกวันปกตินะคันนี้มาละสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เจ็ดสิบห้าบาทอาทิตย์หนึ่งกูใช้วันเดียวเองมั้งเนี่ย แม่งเอ้ยไม่ลดให้กูเลยขออนุญาตแจ้งค่างวดรถแลมโบกินี่ยอดชำระสี่แสนเก้าหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าดอกสี่พันสามดอกสี่พันสาม ทำไมนักไฟแดงใจร้ายกับกูอย่างนี้ รถกูจอดตรงนี้นะวันละกี่บาท สี่เก้าหนึ่งเจ็ดสามห้าค่าจอดวันละหมื่นหกกูไม่ได้ใช้เลยจะคิดดอกกูอีกสี่พันกว่ากูโอนก่อนกูโอนก่อน ไอ้ต้อมกูจะเป็นลมแล้วไอ้ต้อม แป๊บนึงกูจะเป็นลมไอ้ดอกกูแพงมากกูเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าโอนช้าคิดดอกกูเนี่ยกูคิดว่า
ไฟแนนซ์ไปได้
สิบห้าวันสิบหกวันน่ะพี่น้องกันมันก็หย่อนหย่อนดิวะ หน้าของคุณเศร้ามากตังไม่พอ
แล้ววันนี้นะทุกคนอยากจะลองขับรถหิ้นซะหน่อย เห็นบอกว่าคันละแสนแปดนะทุกคน ก็เลยต้องลองขับซะหน่อยว่าแพงขนาดเนี้ยจะนิ่มแค่ไหน
โอ้ย
แรงแรงแรง ไม่เคยนั่งเลยเนี่ย เฮ้ยสูงมากเลยอะ เฮ้ย มาสตามมา
เฮ้ยซื้อให้กูคันนึง
อ่ะ
เอามีป่ะฮาร์เลย์บีเอ็มอะไรอะ
ฮาฮาร์ลี่ไม่มีออ
บีเอ็มมีบีเอ็มอะ
ออโต้ไม่มีต้องต้องไปดูอะ
มึงหาดิมีบีเอ็มอะ
ต้องไปดูอะ
เออมึงมาดูดูดิมีรถอะไรออโต้มั้ง
เดี๋ยวต้องไปนั่ง
ไทอัพเออมีมีป่ะวะขอสปอนเซอร์
เออใช่หารถเลยไอ้อ้ำ เฮ้ยเท่
อยากได้ฮาร์เลย์
ใช่ครับ
ข้างหน้า
ได้
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย